ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องใหม่ของบ้าน Spin Nine ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับอู๋ Spin Nine ครับ
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ
อย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะพามาดูห้องใหม่ห้องนี้
อืม
ที่ทำมาจากห้องเปล่าๆจริงๆเอ่อเท้าความนิดนึงเราอยู่บ้านเนี่ยมาประมาณ
อ่าฮะ
สาม ปีละ เรามีห้องหนึ่งที่ทิ้งไว้เป็นห้องเปล่าๆ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าไม่มีลูก
คือปกติแล้วการออกแบบบ้านเขาก็จะเผื่อห้องนอนเป็น extra เอาไว้เผื่อสำหรับการมีลูกสองคน
<laughs> อ่า
อ่าห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้องนอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่ายังไม่ต้องตกแต่งขึ้นมาก่อนตอนที่ย้ายเข้ามา เพราะว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้เป็นฟังก์ชันห้องนอน
อืม
ออกแบบมาแบบเป็นห้องนอนนะ
อาๆแต่ว่าเราทิ้งไว้เป็นห้องเปล่าเลยนะครับ
อืม
ห้องเปล่าที่เราให้ดูภาพตอนนี้เนี่ย
เปล่าจริง
ไม่ติดแม้กระทั่งแอร์ด้วยซ้ำก็คือแบบอ่ะไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่หรือจะไม่ได้ใช้เลยก็ไม่รู้แหละทิ้งไว้เป็นห้องเปล่าๆแล้วกัน
อืม
ซึ่งพวกเราก็เอาไว้เก็บของ
เก็บของเมื่อไหร่ที่มันมีพื้นที่ในบ้านนะมันถูกเก็บของเสมออยู่แล้ว
ใช่ แล้ว plan ก็ถูกเปลี่ยนเนาะเราก็เริ่มคิดที่จะทำห้องนี้ขึ้นมาอย่างจริงจังละตอนช่วงประมาณตุลาปีที่แล้ว
อือหือ
ก็ fast forward มาว่าโอเคผ่านขั้นตอนออกแบบเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้า งาน built in แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามาส่งติดตั้ง
อืม
ซึ่งก็ใช้เวลารวมๆกันประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนนะครับ ตั้งแต่เริ่มคุยกันว่าจะทำห้องนี้ ก็ถือว่าออกมา happy มากนะ แล้วเราก็ได้ใช้ห้องนี้อย่างจริงจังกันมาเกิน สาม เดือนละใช้ฉ่ำทุกอย่าง
อืม
คือเหมือนกับว่ามันฟินมากที่เรารู้สึกว่าของที่เราอยากได้ของที่เราอยากใช้ พอได้เอามาใช้จริงๆแล้วแบบมันเติมเต็มมัน happy
อ่ะพูดว่ามันมีความสุขมันเติมเต็มเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าในแต่ละอย่างที่เอามาสนองความต้องการที่อยากได้มาตลอดอย่างสมมติเครื่องล้างจานใช้แล้วมันฟินยังไงบ้างของจริง
เออ <laughs> เออ โอ้เครื่องล้างจานนะถ้าเกิดใครได้ใช้ครั้งแรกๆอ่ะก็จะรู้ว่าอ๋อเออจริงๆล้างจานมันง่ายๆนะ
คือถ้ายังไม่ก้าวข้ามมามันจะมีความรู้สึกว่าใช้มือล้างเร็วกว่าไม่เห็นยุ่งยากเลยก็ล้างแป๊บเดียวซึ่งโอเคถ้าจานปริมาณน้อยๆแล้วก็ล้างล้างล้างไปมันก็โอเคมันก็เสร็จเร็วแล้วมันดีกว่ายังไง
<laughs> ใช่ อืมๆใช่ๆแต่จะบอกเลยว่าไม่มีทางเลยครับที่คุณจะล้างได้สะอาดกว่าเครื่อง
อ๋อเหรอ
เออคือเครื่องล้างจานปัจจุบันน่ะล้างได้สะอาดกว่าแน่ๆ
อือหือ
แล้วเราไม่ต้องผึ่งจานที่ไม่รู้ว่าตอนผึ่งนั้นน่ะก็มันก็ไม่สะอาดแล้วนึกออกเปล่า
อีกกี้จะมาเลียเมื่อไหร่
<laughs> ไม่บางทีมันแค่แบบผึ่งแล้วก็อากงอากาศฝุ่นอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้เนี่ยคือพอเราโหลดทุกอย่างเข้าไปในเครื่องล้างจานซึ่งเครื่องล้างจานปัจจุบันน่ะมันก็จะมี
<laughs> อ่าฮะ
shelf ให้โหลดแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบภาชนะแต่ละแบบที่มันลงตัวอยู่แล้วคือ
อือหือ
ไม่ว่าเราจะทำอาหารหนักอะไรกันมา มีหม้อ มีชาม มีจาน มีอะไรเล็กแค่ไหน ช้อนใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะแบบมีที่ลงได้ พอมันมีที่ลงได้เสร็จเรียบร้อยอะ
อืม
เราก็โหลดเท่าที่มันจะโหลดได้ จริงๆมันโหลดได้เยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะแต่เราอยู่กันไม่ได้กี่คนเท่าไหร่
อือฮึ
หรือว่าเราก็ไม่ได้สะสมจานกันมาหลายมื้อมาก แล้วก็ล้างทีนึงอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ใส่เม็ดล้างจาน อันนี้อาจจะต้องสั่งซื้อแยกต่างหาก อันนี้แต่ละบ้านจะไม่ได้มีอยู่แล้ว ไม่เหมือนน้ำยาล้างจาน
ซึ่งเราไม่รู้ตอนที่เราไปตอนที่เราไปเที่ยวอเมริกากันแล้วเราก็ไปใช้เครื่องล้างจานที่นั่นกันก็เขาก็มีน้ำยาล้างจานวางไว้ให้ไง
เออ เออ
แล้วเราก็ใส่กันเข้าไปอยู่ในเครื่องล้างจานกลับมาอีกทีหนึ่ง
แล้วมัน ก็คืออ้วกออกมาเป็น
เป็นฟองเต็มพื้นเลยค่ะโอ้โฮความฉลาดของเราสองคนก็เรานึกว่าเขาวางเอาไว้ให้ปรากฏว่าไม่ใช่
<chuckles> เครื่อง เครื่องอ้วกออกมา <chuckles> นี่ นี่คือคนที่เคยไปอยู่อเมริกาแลกเปลี่ยนมาแล้วที่ Host Family มีเครื่องล้างจานมาแล้วไม่เคยได้ใช้เองเลย
เดี๋ยว เรามีหน้าที่ <laughs>
แม้ แม้แต่ครั้งเดียวตลอดปีหนึ่ง
เรามีหน้าที่ในการโหลดจาน คือเราก็จะแบบแบบริน rinse ทำความสะอาดโหลดจานโหลดจานแล้วมันก็จะแบบปุ๊บเขาก็จะมารันให้
ผิดหวังในตัวเธอมาก เอาเป็นว่ามันต้องใช้เม็ดล้างจานโดยเฉพาะสำหรับใช้เอ่อกับเครื่องล้างจานนะครับ
มันต้องใช้เม็ดล้างจานโดยเฉพาะอืม
ซึ่งก็สะดวกมากเอาจริงๆก็คือมันไม่ได้แพงมาก
อือฮึ
แล้วก็ทุกวันนี้เมืองไทยก็เริ่มแพร่หลายขึ้น ก็มีให้ซื้อได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
ก็แค่ใส่เม็ดเข้าไปในช่อง ปิดปุ๊บก็ตั้งโปรแกรมว่าไอจานชามที่เราใส่เข้าไปรอบนี้เนี่ยมันควรใช้โปรแกรมอะไร ถ้าคิดไม่ออกกด auto เลย คือของ Bosch ก็ง่ายดี
อา
ก็กด auto เลยแล้วก็กดเริ่ม แล้วก็ปิดฝาปุ๊บมันก็เริ่มทำงานเลย
ชีวิตดี
ชีวิตดีมากนะครับ คือเราก็เอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นได้ คือถ้าพูดถึงความเมื่อยในการล้างก็คือแบบแค่โหลดเองอะ แค่แบบแค่เสียบจานที่สกปรกอะเข้าไปในช่องอะไรเงี้ย
อืม
จานเนี่ยสกปรกได้ด้วยนะ คือไม่ได้ถึงกับว่าแบบ
ไม่ต้องเอาทิชชู่เช็ดก่อนให้แบบ
ไม่ ไม่ต้องทิชชู่เช็ดให้มันแบบไม่มันอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าพวกคราบอาหารอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบเหลือไก่เป็นชิ้นแล้วใส่ลงไปนะครับ
อืม
คือแบบว่าพวกเศษอาหารก็ทิ้งก่อนนั่นแหละ
เออๆๆๆ
แต่ว่าแบบพวกแบบซอสอะไรต่างๆที่แบบยังเปรอะอยู่อะไรเงี้ย คือโหลดเข้าไปได้เลย มันดีมากพออยู่แล้วที่จะทำให้พวกนี้เนี่ยสลายออกไปได้
อืม
ก็ง่ายมาก เชลฟ์มีความยืดหยุ่น สามารถที่จะแบบว่าขยับตำแหน่งความสูงขึ้นลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ยืดหยุ่นกับการทำอาหารแต่ละรูปแบบโหลดของแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ย ที่เราชอบมากคือยุคใหม่ขนาดนี้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันต้องต่อกับแอปได้ ก็เตือนเราได้
จริง
ว่าเออเสร็จแล้วนะ หรือตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดโปรแกรมบางอย่างเพิ่มจากแอปพลิเคชัน ซึ่งของ Bosch เขาก็มีแอปชื่อ Home Connect
อะฮะ
เอ่อเราก็เชื่อมต่อไว้ แล้วพอมันเสร็จเดี๋ยวมันก็เตือนเรามาว่าจานล้างเสร็จแล้ว เราก็แค่มาเปิดฝาข้างหน้าแล้วก็เอาไปจะเอาไปเก็บในตู้ของเราก็ได้ หรือจะทิ้งไว้ในเครื่องล้างจานเลยก็ได้ คือพอจะใช้แล้วอ่ะค่อยหยิบออกมาใช้ก็ได้
เออ คือไอ้การที่แบบว่ามันสามารถเตือนผ่านแอปมาได้เนี่ยเรื่องตลกก็คือพี่อู๋เนี่ยไม่อยู่บ้านด้วยซ้ำไปบินไปต่างประเทศแล้วก็เราก็อยู่บ้านแล้วเธอก็ส่งข้อความมาหาว่า
อืม
ล้างจานเสร็จแล้ว ซักผ้า เครื่องซักผ้า Bosch ซักเสร็จแล้ว คืออันเนี้ยเป็นระบบสั่งการแบบระยะไกล <chuckles> ช่วยไป
ระบบสั่งงานด้วยเสียง
ช่วยไปเอาใส่เครื่องอบให้หน่อย เออ โอเค โอเค มันมีประโยชน์ <chuckles> สั่งเมียต่อได้
อา อีกอันหนึ่งที่เหนือความคาดหมายมากนะครับ ก็คือเครื่องซักกับเครื่องอบที่เราบอกว่าเราซื้อคู่กัน
อืม
ของเอ่อของ Bosch เนี่ยเครื่องหนึ่งก็คือซักผ้าแล้วก็เครื่องหนึ่งอบผ้าโดยเฉพาะใช่ไหมทีนี้หลายบ้านอ่ะก็จะมีแบบนี้แหละคู่กัน ไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้อเดียวกันหรือคนละยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราก็จะเป็น
ใช่
flow ว่าเราซักเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบโกยผ้าที่ซักเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องอบใช่ป่ะ
อือหือ
แล้วก็มาตั้งโปรแกรมของเครื่องอบว่าเอ๊ะอันนี้เป็นผ้าประเภทนี้ที่เราเพิ่งซักมันอาจจะเป็นผ้า delicate หน่อยมันอาจจะเป็นผ้าที่เหมือนกับว่าเอ่อโหลดใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วแต่แต่ละโหลดไม่เหมือนกันมาใส่เครื่องอบก็ต้องมาตั้งโปรแกรมว่าที่จะอบเนี่ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยความดีงามของ Bosch ที่เราเพิ่งรู้ตอนที่เอามาใช้แล้วนี่ไม่ได้รู้ล่วงหน้าก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวโปรแกรมมันรู้นะครับมัน
อืม
sync กัน
เหรอ
ก็คือเครื่องอบอ่ะมันรู้ว่าเราเพิ่งซักอะไรเสร็จแล้วพอเพิ่งซักอะไรเสร็จอ่ะก็แปลว่ากำลังจะอบโหลดนี้แหละโปรแกรมที่มัน sync กันไว้ว่านี่คือผ้าประเภทไหนมันตามมาที่เครื่องอบด้วยโดยอัตโนมัติ
แกจะฉลาดเกินไปแล้ว นี่มันเป็นแบบว่า
<laughs>
machine ครองโลก
อันนี้เจ๋งมากอันนี้เราแนะนำเลยว่าใครมองหาที่จะซื้อคู่นี้อยู่คือเครื่องซักกับเครื่องอบนี้เนี่ยของ Bosch เจ๋งจริง
คือซื้อทั้งคู่เอาไปเลยทีเดียวจบแน่นอน
เออ แล้วมันก็ต่อเข้ากับ Home Connect ได้ทั้งคู่
เราอะรอฟีเจอร์ในอนาคตที่เขาจะมีแขนกลที่จะแบบว่าหยิบให้จาก
อืม โกยจากที่ซักเสร็จแล้วก็ผลักเข้าเครื่องอบ
เครื่องซักผ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ครับ
<laughs> มันอาจจะมีในอนาคตก็ได้นะเธอลูกพวกเราอาจจะได้ใช้ก็ได้
<laughs> เราไม่ต้องการ เอ ไอ ไอเลขาส่วนตัวอะไรเลย
ไม่ต้องเอา เอ ไอ แบบที่อยู่ในหุ่นยนต์ที่มีแขนกลมาแล้วก็มาจัดการแบบว่าย้ายผ้าให้เราได้นะ
แล้วอบเสร็จแล้วเอาไปพับให้ด้วย
ทำให้ด้วยรีดให้ด้วยจะดีมาก
ใส่ตู้ให้ด้วย
<laughs> เออแต่ของเขาดีจริงนะ
อืมอืมเท่าที่ใช้มาก็คือ happy มากนะครับพวกโปรแกรมอะไรต่างๆก็เข้าใจได้ง่ายภาษาไทยก็แปลดี
อือฮึ อ่าฮะ
อ่า
รวมถึงเตาที่เราได้ใช้ทำอาหารแล้วด้วย
สุดยอดเราตื่นเต้นมากครั้งแรกที่มา on เตาให้พี่สู้เพื่อลองทำอาหารครั้งแรกที่ห้องนี้นะครับก็คือลุ้นไปด้วยว่าจะทำห้องนี้ไฟไหม้หรือเปล่าที่เพิ่งทำมาหรือว่า
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด <chuckles> เพราะว่าเรามีประวัติมาแล้วนะคะว่าไม่ไม่ได้ทำอาหารนานไงแล้วก็อยู่คอนโดอ่ะช่วงโควิดทำอาหารสักหน่อยฟักทองผัดไข่ <laughs> นิติบุคคลมาเคาะประตู
Smoke Detector คอนโดดังฝีมือคนนี้
<laughs> คือมันเป็นเตาตอนนั้นที่ในคอนโดมันคุมความร้อนยากมากมันมันร้อนจนเราแบบว่าไม่รู้ตัวมันร้อนเร็วมากแล้วมันก็แบบฟู่โอ้โห
พี่อู๋เดินมาอีกทีคือควันท่วมห้องแล้วก็แบบ
อย่ามาอย่ามาเดินมาอีกทีทำอยู่ด้วยกัน <chuckles> รับผิดชอบพร้อมกันหน่อย
ทำมาอีกทีแล้วคือแบบว่านี้ทำอะไรนะเพราะมันดูไม่ออกแล้วเป็นเมนูอะไร
<laughs> ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดที่ทุกคนทำกับข้าวอยู่ในบ้านก็คือเขาเจอบ่อยมากมาถึงตรงนี้อ่ะเราก็ได้ทำอาหารเป็นแบบผัดผัก จานแรกที่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ ที่ผ่านมาก็คือจะแบบว่า
อืม
อ่า ช่วงก่อนท้องอบขนมอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ทำกับข้าวเลย
เออเออ
จนตอนนี้ก็แบบโอเคไหนผัดผักสักหน่อยอะ พอกินได้น่า
ลุ้นมากเลยวันนั้นนะครับแต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ใช้เตาไฟฟ้าของ
อืม
Bosch
อะฮะ
ระบบ Induction Series แปด <laughs> ที่เอามาผัดผัก
เดี๋ยวดิ มันต้องค่อย ๆ เพิ่มความแบบว่าสลับซับซ้อนทีละนิด ขอค่อย ๆ เรียนรู้ไปหน่อยนะคะ
อ่าแล้วก็ใช้คู่กันนะครับกับตัวเอ่อเครื่องดูดควันแน่นอนมันต้องแบบมันต้องมาด้วยกันอยู่แล้วไม่งั้นก็ควันท่วมบ้าน
อืม มันใช้งานง่ายมากเลยนะคือมันแบบว่ากดปุ่มปุ๊บ
อืม
เปิดปุ๊บ เราก็จะรู้เลยว่ามันจะมีแบบว่าพื้นที่ให้เราวางเตาวางหม้อได้ตรงไหนยังไง จะกดเปิดที่ไหน แล้วก็เราต้องการระดับความร้อนแค่ไหน คือมันแบบมันบังคับง่ายอะ เราจะชินแต่กับแค่แบบ อ บิด แล้วแบบที่ผ่านมา
เออ
ของที่มันเก่าหน่อยอะ เวลาบิดอะ ไอ้ที่มันจะเป็นตัวเลขเขียนอยู่มันเลือนหายหมดแล้ว
มันจะหายไปหมดแล้ว
แล้วไม่รู้ว่าไอ้ที่บิดอยู่เนี่ยมันไปถึงไหน <chuckles> นี่ไงเป็นที่มาของที่วันนั้นนิติมาเคาะห้องไงเธอ มันไม่ได้ผิดที่เรา
<laughs> ปวดหัว
มันผิดที่ตัวเลขมันเลือน <laughs> อันนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูเมนูใหม่ๆของพี่สู้ชิงในอนาคตนะครับว่า
อร่อยไหมล่ะผัดผักอะ
<laughs> ก็พอได้อยู่
<chuckles> คือถ้าทำให้ลูกกินตอนแรกเราก็กังวลนิดหนึ่งว่าลูกจะบ่นหรือเปล่าว่าอาหารที่แม่ทำไม่อร่อย แต่เพื่อนก็บอกว่าให้ลูกกินไปเลยลูกไม่รู้ หนึ่ง คือมันปรุงไม่ได้ตอนเด็ก ๆ กับ สอง ก็เขาไม่เคยกินอาหารที่อร่อยกว่านี้ ยังไงก็ตาม มันเหมือนนมแม่ตอนนี้อะ นมแม่อร่อยที่สุด
<laughs> นี่คือดู
เพราะว่าได้ <laughs> เพราะว่ากินแต่นมแม่ <laughs> เขาไม่รู้มาก่อนหรอกว่ามันจะมีอาหารที่อร่อยกว่านี้รอเขาอยู่ อันเนี้ยดีสุดแล้วตอนเนี้ย
ก็ได้ก็ได้
และทั้งหมดนี้ก็คือห้องใหม่ของ Spin ไนน์ ซึ่งจะพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือห้องใหม่ของลุค Spin ไนน์ นั่นเอง
เย
เย้
้
พบกับพวกเราสามคนได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย ว่าไงลูก นั่นนะ เออถอนหายใจใส่เหรอ?